สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆของวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมอยู่ๆผมก็นึกถึงเพลงนี้ขึ้นมาที่ผมเคยฟังสมัย นานมาแล้วนะครับก็จะมีท่อนร้องที่ผมจำได้ถนัดเลยก็คือต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะ ก็เพลงนี้เป็นของคุณเจินเจินบุญสูงเนินนะครับก็นานมาแล้วแล้วก็เมื่อไม่กี่วันมานี้ผมมาเปิดฟังอีกครั้งแล้วก็รู้สึกว่า เพลงนี้มัน มีเนื้อหาเหมาะกับ member คนหนึ่งของวง BNK48 นะครับก็คือน้องเกรซสมาชิกรุ่นที่ 3 ของวง BNK48 นั่นเองนะครับถามว่าเพลงนี้มีเนื้อหาเหมาะกับน้องเกรซอย่างไรนะครับถ้าเราไป ย้อนประวัติดู ประวัติของน้องเกรซนะครับดูตั้งแต่สมัยน้องเข้าวงใหม่ๆเลยนะครับดูตั้งแต่เซนไปนะครับก็จะรู้ว่า น้องเนี่ย เป็น member ที่มีความสามารถด้านการเต้นบัลเล่ต์ใช่ไหมครับก็ ต้องบอกแล้วว่า ถ้าใครเคยหัดบัลเล่ต์มาก่อนหรือว่าเคยดูบัลเล่ต์มาก่อนเนี่ยก็จะรู้ว่า มันเป็น โหศาสตร์ที่ยากจริงๆนะ เอาแค่ง่ายๆเลยแค่ไอการ basic ขั้นพื้นฐานเลยก็คือการยืนบนปลายเท้าเนี่ยมัน โห ไม่ใช่ง่ายนะครับมันเจ็บมากปวดมากแล้วก็กว่าจะทรงตัวได้เนี่ย มันยากนะครับแล้วก็ ต้องพัฒนาขึ้นมาเป็นท่า swan lake ท่าโน่นท่านี้อีกมากมายนะครับมันก็เป็นเรื่องยากจริงๆแต่ว่า อย่างที่เรารับรู้กันดีครับว่าน้องเกรซเนี่ยเป็น member ที่เต้นบัลเล่ได้เก่งเก่งมากๆนะครับแล้วก็การที่จะเก่งได้มันก็มาจากสิ่งเดียวเท่านั้นเลยก็คือ ใจมันต้องสู้นะครับต้องสู้เท่านั้นถึงจะชนะจริงๆนะครับนี่ก็คือ ก้าวแรกของน้องเกรซที่แสดงให้เห็นว่าน้องเป็น member ที่ใจสู้จริงๆนะครับหลังจากนั้นสิ่งก้าวต่อมาก็คือการที่น้องมาสมัครออดิชั่นเป็น สมาชิกรุ่นที่ 3 ของวง BNK48 นะครับก็อย่างที่รู้กันว่าการออดิชั่นเข้าสู่การเป็น member ได้งั้นมันไม่ใช่ง่ายนะครับเพราะว่า ต้องแข่งกับคนหลายพันคนที่ก็อยากเข้ามายืนตรงนี้เช่นกันแล้วก็ แต่ละคนก็จะมีความสามารถมี สิ่งดีๆที่น่าสนใจทั้งนั้นนะครับก็อยู่ที่ว่าใครจะงัด สิ่งดีๆในตัวเองออกมาให้คณะกรรมการสนใจแล้วก็เลือกตัวเองเข้าไปเป็น member ให้ได้ ซึ่ง น้องเกรซก็ มาออดิชั่นเช่นกันนะครับ แล้วก็ใช้หัวใจที่อยากเป็นไอดอลใช้ความสามารถที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยทำให้ตัวเองก้าวเข้ามาเป็นสมาชิกรุ่นที่ 3 ของวง BNK48 ในที่สุดนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีงามมากจริงๆนะครับ ต้องสู้ถึงจะชนะอีกแล้วนะครับ แล้วก็หลังจากผ่านเข้ามาเป็นสมาชิกรุ่นที่ 3 ของวงได้แล้วเนี่ยสิ่งที่ต้อง ทำต่อไปก็คือ การเป็น member อย่างไรให้อยู่รอดปลอดภัยมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ไม่ถอดท้อใจไปก่อนหรือว่า อะไรไปก่อนนะครับ เพราะว่าเอาว่ากันตรงๆว่า member รุ่นที่ 3 เนี่ยเป็น member ที่ผมว่า เจอเรื่องเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับ เอาง่ายๆเลยว่า แค่เปิดตัวเนี่ยกว่าจะได้เปิดตัวเนี่ยก็นานมากๆแล้วนะครับ เพราะว่า ตอนแรกเนี่ยกะว่าจะเปิดตัวเร็วเร็วกว่านี้นะครับ แต่ว่ามัน เกิดเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่ระบาดครั้งแรกเนี่ยมันก็ทำให้การเปิดตัวมันต้องเลื่อนมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พอได้เปิดตัวมาแล้วเนี่ย ก็ จะมี stage ให้เต้นใช่ไหมครับ ก็คือ ตามกฎเนี่ยก็คือ member รุ่นที่3เนี่ยต้องอยู่ใน theater เป็นระยะเวลา 1 ปีเต็มนะครับ ก็ต้อง ฝึกฝนกันไปก่อนที่จะเป็นไอดอลที่สมบูรณ์แบบได้เนี่ยก็ ต้อง รอโอกาสในการที่จะแสดง stage ทีม V3 หรือว่า N5 ที่รุ่นพี่เขาก็ครองตำแหน่งกันอยู่นะครับ ก็รอที่ว่างแล้วก็ขึ้นแสดงแต่ว่า ก็โอ้โหโอกาสมันก็ไม่ใช่ง่ายเนาะรุ่นพี่เขาก็ยืนอยู่ในตำแหน่งนั้นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าแล้วว่าพอมามี stage trainee ของตัวเองก็คือ stage กันบาเรเคนคิวเซเนี่ยก็แสดงไปเพียงไม่กี่รอบเท่านั้นเองก็ เชื้อไวรัสโควิด -19 มันก็กลับมาระบาดอีกแล้วนะครับ ระบาดหนักด้วยก็ทำให้ member รุ่นที่ 3 เนี่ยก็เลย ไม่ได้โชว์ของกันเต็มที่สักเท่าไหร่นะครับ ก็ต้อง ใช้หัวใจสู้ล้วนๆน่ะไม่ท้อถอยไปก่อนนะครับ ก็น่าชื่นชมที่น้องเกรซก็ยัง ยืนหยัดเป็นสมาชิกรุ่นที่ 3 จนถึงทุกวันนี้ได้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ ดีงามมากๆนะครับ แล้วก็เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ทราบกันดีแล้วนะครับว่า น้องเกรซก็เป็น member อีกหนึ่งคนที่ สามารถสอบ เข้าเรียนในระดับมหาวิทยาลัยได้นะครับ ก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าน้องเรียนที่ไหน เพราะว่าน้องก็ไม่ได้ปิดบังนะครับ น้องก็เปิดเผยลงให้ทุกคนรับทราบเป็นที่รู้กัน แล้วก็ลงชุด รูปติดบัตรนักศึกษาแล้วก็ รูปใส่ชุดนักศึกษาให้ดูกันแล้วด้วยนะครับ ก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีกับน้องมากๆนะครับ เพราะว่า ต้องบอกแล้วว่าการสอบเข้าเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยมัน ไม่ได้ง่ายนะครับ เด็ก รหัส64หลาย หมื่น กว่าชีวิตเขา ก็อยากเข้าเรียนในที่ดีๆทั้งนั้นเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง ตั้งใจอ่านหนังสือมากๆนะครับแล้วก็ของน้องเกรซนี่เหนื่อยหน่อยเพราะว่า ตั้งใจอ่านหนังสืออย่างเดียวไม่พอนะครับน้องต้องทำงานในฐานะการเป็นไอดอลต้องสร้างความสุขให้แก่ผู้คนใน ฐานะการเป็นไอดอลด้วยเนี่ยมันก็คือการต้องทำสองอย่างไปควบคู่กันก็คือการ อ่านหนังสือกับการ เป็นไอดอลนะครับซึ่ง ไม่ใช่ง่ายนะครับแต่ว่า มันก็ไม่ยากนะถ้าเกิดใจเราสู้จริงๆแต่ว่ามันก็ต้องลุ้นกันแหละว่า คะแนนเรามันจะเป็นอย่างไรมันจะไปสู้กับคนอื่นเขาได้ไหมแล้วก็สุดท้ายเนี่ยน้องเกรซก็สามารถทำได้จริงๆนะครับก็สามารถสอบเข้า เรียน ในระดับมหาวิทยาลัยได้นะครับก็สามารถสร้างความภาคภูมิใจให้แก่ ทุกคนได้นะครับโดยเฉพาะพวกเราชาวโอตะนะครับก็ทำให้ ง่ายๆเราก็ไปคุยได้แล้วว่าเฮ้ย member ที่เชียร์อยู่น้องๆ BNK48 ฉันเชียร์อยู่เรียนใน ที่ดีๆนะสามารถสอบเข้าเรียนได้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ น่ายินดีมากๆนะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีแต่น้องเกรซอีกครั้งด้วยที่ ได้เข้าเรียนในมหาวิทยาลัยที่ตัวเองอยากเรียนสมใจนะครับก็ ยังไงก็ฝากไปติดตามน้องเกรซในทุกช่องทางด้วยนะครับแล้วก็ฝากเข้าไปแสดงความยินดีแก่น้องด้วยนะครับน้องน่าจะรออ่าน ข้อความของทุกคนอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงให้ผมด้วยนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ